คว่ำแน่นอนครับ
ฮะ กลัวแล้วอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยแล้วหมาจะไหวเหรอวะ แป๊บหนึ่งนะคะ พี่ก็กลัวกลัวเหมือนกันน่ะทำไงอ่ะ จะได้ฝากหมากลับไหมเนี่ย ดื้อไป กินเลย
ทาสหมาที่คลั่งการท่องเที่ยวเป็นชีวิตจิตใจตามจอมเวทมาได้เลยค่ะ และนี่เป็นคลิปแรกทาง YouTube ที่จะออกไปให้ชาวโลกได้เห็น วันนี้เรามากันที่สวนผึ้งค่ะ ตลาดโอ๊ะป่อย คำว่าโอ๊ะป่อยในภาษากะเหรี่ยงเนี่ยเดี๋ยวก่อนบอกไว้ก่อน อันเนี้ยเป็นตลาดของชาวกะเหรี่ยงนะ เป็นตลาดตอนเช้าที่อยู่ริมธาร แล้วคำว่าโอ๊ะป่อยก็เป็นภาษากะเหรี่ยง แปลว่าพักผ่อน อาการของคนพักผ่อนก็จะเป็นประมาณแบบนี้ ที่เราตั้งใจมาที่ตลาดโอ๊ะป่อยในวันนี้เลยก็คือว่าเราหาข้อมูลมาแล้วว่าตลาดเนี้ยมันเกิดจากการรวมตัวกันของทั้งแบบวัดชุมชนโรงเรียนภาคเอกชนภาครัฐทำเป็นตลาดแล้วมันก็สร้างรายได้ให้กับชาวกะเหรี่ยงชาวไทยที่อยู่แถวๆเนี้ยคือเขาหาเงินไปเลี้ยงครอบครัวของเขาถึงแม้ว่าเงินของเรามันจะไม่ได้แบบมากมายนะแต่เรารู้สึกว่าเราเอามาใช้กับตรงเนี้ยอุดหนุนกับชาวบ้านโดยตรงมันมีความสุขถามว่ามาทำอะไรที่นี่บางคนก็แค่มานั่งวาดรูปหรือเอาจริงๆแค่มานั่งเฉยๆแล้วมองไปที่ริมน้ำด้านหลังกับต้นไม้เขียวๆแล้วว่าต้นไม้ตรงนี้มันใหญ่มากนี่เรามาถึงตอนเที่ยงนะอากาศคือไม่ร้อนเลยถ้ามาเช้าๆก็คือจะมีกิจกรรมใส่บาตรซึ่งเรามาไม่ทันตอนเช้าเรามาถึงก็คืออย่างที่บอกคือเที่ยงมีกิจกรรมล่องแพมีการแสดงของน้องๆชาวกะเหรี่ยงคือน่ารักมากแล้วด้วยความที่เป็นตลาดเนอะเขาก็จะมีขายพวกแบบอาหารแล้วก็ของอื่นๆอย่างความเป็นอาหารคืออาหารเยอะมากหลากหลายมากมีทั้งพวกแบบผลไม้ที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนแบบเป็นของอาหารประจำท้องถิ่นแถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเลือกวัสดุที่ใส่เป็นพวกแบบใบตองกับของแบบรักโลกบรรยากาศที่ตอนไปกินคืออยู่ที่ริมลำธารที่มันไหลเอื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าไหลแบบเนี้ยตลอดทั้งปีคือพอตอนเรานั่งกินเสร็จจะมีเด็กชาวกะเหรี่ยงถือถังมาใบนึงนะแล้วก็บอกว่ากินเสร็จไหมมีขยะไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาไปทิ้งให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วความน่ารักอย่างเงี้ยเราก็แบบสนับสนุนน้องเขาไปนิดนึงให้ค่าขนมเขาไปหน่อยคือเขาไม่ได้ร้องขอเลยนะกินข้าวอะไรเสร็จช้อปปิ้งเสร็จก็นั่งรถสามล้อกับ2แถวซึ่งเขามีบริการฟรีไปส่งที่จุดจอดรถแล้วไฮไลท์ของทริปก็เริ่มต้นขึ้นที่นี่ไร่แสนงามค่ะจริงๆเรากะว่าจะแบบเช่าเต็นท์เนอะแล้วก็มานั่งดูเขาล่องแพกันเพราะว่าเราเช้าไปเย็นกลับเราไม่ได้เตรียมของมาด้วยแต่ว่า
ได้ครับ
พี่เอ๋ค่ะ พี่เอ๋อยากไปล่องแก่ง แล้วก็คือพาจอมเวทย์ไปด้วย เราอะพกชูชีพจอมเวทย์อยู่ในรถตลอดเวลาอยู่แล้ว ก็เลยแบบเฮ้ยไปติดต่อที่ไร่แสนงามสิ เขาบอกว่าคนละ200 แล้วตอนนี้คือนั่งกระบะมาเนี่ยฝนตกปรอยๆนะจ๊ะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะ ไม่เคยล่องแก่งมาก่อนทั้งสองคนเลย โอ้โห ไม่คิดอะไรมากจริงๆ เรียกว่าเป็นทริปที่สิ้นคิดได้ไหม เฮ้ยแต่ก็เป็นทริปที่ทำให้เราไม่รู้ลืมไปเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าสถานการณ์มันเป็นไง
หรอ ใช่ลำสองคนมันติดยิ่งตูดติดใหญ่
คือลูกค้าไปสองคนครับแต่พายคนเดียวพอครับ อีกคนหนึ่งพายนี่ครับ
อ๋อ งั้นกันเป็นคนทั้งสองอย่างเลยทำไงดีวะกู
งั้นไม้พายจะเกะกะแน่นอน
อ๋อ
อ๋อ
มาไม้เนี้ย
กันกดไว้ตลอดอยู่แล้วใช่ปะ
ไม่เพิ่งกด
เอาหมามา
เอาหมาไปก่อน
แค่มีน้องหมาเนี่ยต้องจับ
โอเค เธอผูกเชือกไว้กับหมาก็พอแล้วจ้ะ อย่าให้หมาฉันหลุด พี่ฝากฉันถือหน่อย
ได้ อันนี้พายซ้ายไปขวาพายขวาไปซ้ายครับเวลาเรือเอียงซ้ายพี่ต้องเอียงขวานะห้าม
โอเคครับ ตัวหรือว่าพาย
เอียงตัวตามเรือครับแค่นั้นเอง ถ้าพี่เอียงตัวตามเรือปุ๊บน้ำเข้านี่คว่ำแน่นอนครับ
โอเค
ฮะ กลัวแล้วอ่ะ
ห้ามเอียงตัวตามเรือครับ
ว่ามก็แค่ลงไปยืนแค่นั้นแหละถูกแล้วล่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะให้เอียงตัว
ห้ามเอียงตัว
อย่าเอียงตัวตามเรือถ้าเรือมันเอียงขวาพี่เอียงขวามันก็พลิกถูกไหมล่ะ
ตามเรือ ใช่ครับ อ่ะพี่พายขวาพายขวา
เฮ้ยแล้วหมาจะไหวเหรอวะ
ขวาอีกครับ
เอาให้ฝากหมาเขากลับไหมเนี่ย
ฮะ
พี่กลัวเดี๋ยวหมามันหล่นนะดิ นี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่มั้งพี่อัดดูหน่อย
เดี๋ยวน้องแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะคะ พี่ก็กลัวกลัวเหมือนกันน่ะทำไงอ่ะ
ครับ ปล่อยเลยเนาะ
ครับพายซ้ายพายซ้าย พายขวาพายขวา พายครับพาย
ขวาขวานี่คน ไม่เอาหมามาเลยว่ะ หมา ทำไงวะเนี่ย มันมีแรงกว่านี้เยอะป่ะคะ จะได้ฝากหมากลับไหมเนี่ย
ข้อดีของไร่แสนงามแบบที่สุดเลยก็คือว่าพายไม่เป็นอย่างอีฉันก็มาพายได้มาล่องแก่งได้เขามีคนช่วยเราตลอดเวลาพายไปพร้อมกับเราแล้วลงมาแบบคอยช่วยลากเราเวลาที่เราติดอย่างเงี้ยระยะทางก็บอกเป็นกิโลเมตรไม่รู้หรอกนะแต่ว่าประมาณสักแบบ40นาทีรวมนั่งกระบะเมื่อกี้นี้ไปด้วยนะแล้วก็ปล่อยตรงนั้นแล้วก็แบบไหลลงมามันมีช่วงน้ำแบบแรงนิดนึงน้ำแรงหน่อยแล้วก็แบบน้ำนิ่งอย่างเงี้ยมีตลอดทางแล้วน้ำใสมากคลิปที่เห็นนี้ถ่ายตอนเดือนกันยา ซึ่งระดับน้ำมันค่อนข้างจะตื้นตื้นจนทางทีมงานอ่ะเขาบอกว่า <laughs> บางทีพี่อาจจะแบบหนักเกินไปก็ได้ คือหมายถึงว่าเรือเราแบบท้องเรือมันไปครูดกับหินด้านล่างอะไรเงี้ย ความที่น้ำมันตื้นทำให้เราค่อนข้างสบายใจมากๆ คือเราก็เชื่อชูชีพอยู่แล้วนะ แต่มันก็แบบถ้าเกิดว่าแบบสมมติเรือล่มลงไปเราก็ปลอดภัยกันทั้งเราแล้วก็ทั้งหมาของเรา ไม่งั้นไม่กล้าพาจอมเวทลงไปเล่นแน่ๆค่ะ นอกจากเราเองจะรู้สึกสนุกแล้ว แล้วก็เมื่อยแขนมาก เราก็เห็นว่าจอมเวทเขาดู happy มากนะ เขาแบบมองน้ำมองคือฟังเสียงพายเรือที่มันแบบอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีร่องน้ำมองต้นไม้ คือเรามั่นใจแหละว่าการได้ออกไปใช้ชีวิตด้วยกันนั้นมันเป็นเรื่องที่ happy ที่สุดแล้ว
โอ้ขอโทษนะ
บางทีเราก็สงสารพี่ๆทีมงานเหมือนกันเนาะ <laughs> เขาก็คอยแบบเดินมาช่วยเราตลอดเลยอะเวลาที่เราติดหินอะ
ปล่อยไปเลยป่ะ
พายด้วยครับพี่ต้องพายด้วย เพราะว่าถ้าไม่พายเดี๋ยวเรือ
วันนี้มีความทุลักทุเลหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการพายไม่เป็นใช่ป่ะ เราก็พกกล้องอันเนี้ย Insta 360 ไป แต่ว่ามันเป็นแบบเป็นไม้ยาวๆอ่ะ แล้วก็ไม่มีที่ติดกับตัวหรือติดกับอะไรสักอย่างหนึ่ง ไว้ใช้วิธีการเสียบเข้าไปในชูชีพของเสื้อเราเอง แล้วก็มีไม้พายด้วยใช่ป่ะ คือวุ่นวายมาก กล้องมันก็เคยคอยแบบเลื่อนไปซ้ายขวาจะล้มอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าทำไมไม่ให้พี่เอถ่าย เรารู้สึกว่าพี่เอต้องมีหน้าที่ที่สำคัญที่สุดก็คือดูแลจอมเวท คือไม่ให้ตกน้ำดูแต่หมาเท่านั้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ่ายเอง สมมุติว่าจะถ่ายไม่ติดก็ไม่เป็นไรหรอก มันก็คือแค่เสียโอกาสเสียภาพไปใช่ป่ะ แต่ว่าจอมเวทคือเรา มันต้อง safe ขีดสุดอะเราก็เลยขออาสาทั้งพายเอง แล้วก็เอาเสียบเข้าไปในเสื้อแล้วก็ถ่ายไปด้วย ภาพที่ออกมาก็จะทุลักทุเลนิดนึง แต่ก็โคตรมันเลยนะ แล้วช่วงเนี้ยคือเป็นช่วงที่พายง่ายที่สุด <laughs> เรียกว่าพายบ้าง <laughs> คือไม่ต้องพาย เพราะว่าพี่ทีมงานอ่ะ เขาเอาเรือมาลากไง แล้วก็เขาก็พายนำ เห็นบอกว่ามันเป็นเพราะว่าตรงเนี้ยมันตื้นมากๆ ตื้นจนว่าถ้าเราผิดไปทางล่องผิดก็จะติดหินข้างล่าง ก็คือไม่ต้องได้ไปไหนอะ เขาก็ต้องกลับมาเข็นเราอยู่ดี ก็เลยเฮ้ยผูกเรือลากเลยแล้วกัน แต่มันก็แค่ช่วงเดียวนะ แล้วนี่ก็คือพี่เขาทิ้งเราไปแล้วจ้า คือเขาอะจะพายให้เราเห็นว่าให้พายมาตามร่องนี้นะ เพราะทางอื่นมันจะติดอะไรเงี้ย คือเราก็ต้องพยายาม control ให้แบบไปตามทางนั้นให้ได้ ได้ไหมล่ะ
ยัง จริงอ่ะ เฮ้ยแครอท แครอท มาทำได้แล้ว
และนี่ก็คือคลิปแรกของ YouTube ของเราล่องแก่งสวนผึ้งไทยเที่ยวไทยใครไม่ไปก็อยู่บ้าน